คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานข่าวด่วนเข้ามานะครับว่าคนสระแก้วนั้นทนไม่ไหวแล้วนะครับเดินทางแห่กันทยอยเดินทางกันไปที่บ้านหนองจานชายแดนไทยกัมพูชาที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วกันอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้รายงานข่าวจากพื้นที่ยืนยันแล้วนะครับทหารต้องรีบเอาลวดหนามเนี่ยมากันเอาไว้นะครับกันพื้นที่เอาไว้เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าแล้วก็การกระทบกระทั่งกับชาวเขมรนะครับเนื่องจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนี่ทนไม่ไหวเพราะเมื่อวานนี้ทหารก็ทำอะไรไม่ได้เนื่องจากทหารเขมรเนี่ยใช้วิธีการเอาประชาชนมาเป็นโล่กำบังมารื้อรั้วลวดหนามที่ชายแดนบ้านหนองจานคุณผู้ชมครับโดยที่ทำการรื้อลวดหนามหีบเพลงดึงออกไปเลยนะครับคุณผู้ชมต่อหน้าต่อตานะครับหลังจากในเวลาต่อมาในกองทัพภาคที่1ก็ยืนยันนะครับว่าฝั่งของคนเขมรเนี่ยเข้าใจผิดเพราะมันเป็นรั้วแค่เอามากั้นชั่วคราวเพื่อที่จะพาคณะผู้สังเกตการตรวจการเนี่ยลงไปดูพื้นที่ดินของชาวบ้านเป็นหลักในการล้อมรั้วเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเท่านั้นแต่ทหารเขมรก็ พยายามปลุกปั่นยุยงชาวบ้านเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับก็เลยทำให้คนไทยไม่พอใจไม่ได้มีแค่แม่ลีน่าจังไม่ได้มีแค่เจ๊เอ๋เท่านั้นนะครับหรืออินฟลูเอนเซอร์คนไหนก็ตามแต่นะครับแต่มีชาวบ้านที่เขามารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายเพราะไม่พอใจนะครับบรรยากาศก็มีการตะโกนด่าทอสาปแช่งนะครับส่วนฝั่งของเขมรวันนี้ เงียบผิดปกติไม่แน่ใจว่าทราบข่าวว่าจะมีคนไทยมีอินฟูไทยมีคนดังคนไทยเนี่ยเดินทางเข้าไปในพื้นที่หรือไม่ทำให้บรรยากาศทางฝั่งเขมรนั้นเงียบผิดปกติทั้งๆที่ทุกวันนะครับจะออกมาเย้ยวๆกันตลอดเวลานะครับเพราะนั้นสถานการณ์ยังถือว่าอ่อนไหวแล้วก็เปราะบางเป็นอย่างมากนะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมเนี่ยจะรีบแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบเพราะตอนนี้เนี่ยประชาชนอยู่ระหว่างทยอยกันเดินทางลงไปในพื้นที่และเนื่องด้วยความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะครับแน่นอนครับกองทัพภาคที่1ถูกตั้งคำถามอยู่แล้วแน่นอนครับผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วก็ถูกตั้งคำถามถึงการทำหน้าที่อยู่แล้วนะครับ ในขณะเดียวกันก็พบว่ามีคำสั่งให้โรงเรียนที่บ้านหนองจานคือสถานการณ์ไม่สู้ดีแบบนี้ก็ประกาศปิดไปก่อนนะครับระหว่างวันที่26กับ27ปิดไปก่อน2วันเพื่อรอดูสถานการณ์ห้ามกระพริบตานะครับคุณผู้ชมครับ
ของเลยนะสนับสนุนยุคนสนับสนุนสินค้าชุมชน หมูทุบจากพรหมบุรีที่สิงห์บุรีนะฮะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาห่อละ139น้ำหนัก130กรัมนะครับเป็นสินค้าใหม่นะครับ เป็นสินค้าใหม่อยากสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนสนับสนุนชุมชน ขายของเลยนะครับหมูทุบนี่คุณผู้ชม เนื้อเน้นๆเลยนะนี่สินค้าตัวใหม่นะฮะได้มาจากชุมชนที่พรหมบุรี สิงห์บุรีนะครับอร่อยมากนะเนี่ยฮะ นะ ชุดละ139สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่ทีมงานเขาแปะเอาไว้หมูทุบ นะครับชุดละ139 น้ำหนัก130กรัมบวกๆเนี่ยฮะ ผมกินแทนข้าวแทบทุกเช้าเลยนะครับช่วงนี้เนี่ย นะเป็นสินค้าชุมชน นะครับผมก็จุดยืนชัดเจนนะครับสนับสนุนสินค้าชุมชน หมูทุบ139 บาทน้ำหนัก130กรัมบวกๆนะครับ อร่อยมาก เห็นไหมฮะเนื้อเน้นๆเลย นะครับ เข้ามารับชมข่าวช่วงท้ายผมก็ขออนุญาตนะครับ ขายของขายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนกันสักหน่อย นะครับ เนี่ย ชุดละ139อันนี้หมูทุบนะหมูทุบจากพรหมบุรีเลยนะของดีของอร่อยนะครับ ของดีของอร่อยจากพรหมบุรีที่สิงห์บุรีนะครับทำสดใหม่เสมอสนับสนุนทีมข่าว หลายคน อยากจะบริจาคเงินอยากจะช่วยเหลือผมไม่เอานะครับนะผมก็ไม่เอาดีกว่า นะครับเอาสินค้าชุมชนมาสนับสนุนชุมชนเอามาคุณผู้ชมได้ของดีของใช้ของกินที่สุดยอดที่มีคุณภาพที่คัดเลือกจากผมแล้วได้สนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชุมชนคนไทยเหมือนกันเนี่ยนะครับแล้วผมก็ได้มีรายได้ส่วนหนึ่งเอามาทำข่าวนะเอามาสนับสนุนทีมข่าวน้องๆทีมงานนะหรือจะเอานี่ฮะอันนี้เป็นหมูแผ่นนะ หมูแผ่นอันนี้99 บาท100 กรัมนะจากนครชัยศรี